สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube บายตะวันนะคะ เรามาดูการสร้างฉากของคลิปนะคะ ในกรณีที่เราถ่ายคลิปแล้วเราต้องการให้มันมีฉากสวยๆ ปิดกั้นพื้นที่ด้านหลังที่เราไม่ต้องการให้ดูนะคะ แล้วมันทำให้คลิปน่าสนใจขึ้น แนะนำมันทำได้เฉพาะคลิปที่ผู้พูดอยู่นิ่งๆกับที่เท่านั้นนะคะ จำกัดพื้นที่นั่นเองค่ะ วันจะใช้ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ในกรณีเป็นคลิปสอนนะคะ เราเข้ามาที่โปรแกรม PicsArt ค่ะ กดเลือกเครื่องหมายบวกนะคะ ด้านล่างตรงกลางค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีโปรแกรมครั้งแรก ให้ทำการลงทะเบียนโปรแกรมโดยใช้ Facebook ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายบวกไปนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าจอค่ะ ให้กดเลือกตรงวิดีโอนะคะ คือเมนูตัวที่สอง แล้วกดดูทั้งหมดค่ะ เลือกคลิปที่เราต้องการนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่วันทำเกี่ยวกับการสอนค่ะ กดเลือกเข้าไปค่ะ กดเพิ่มค่ะ ทำทีละคลิปนะคะ มันจะมีลำโพงอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เวลาเราทำคลิป เมื่อเราตัดต่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ให้เรากดเปิดลำโพงค่ะ ในขณะที่เรายังไม่ตัดต่อนะคะ ให้เราปิดลำโพงไว้ก่อนนะคะ และมันมีเมนูคำสั่งด้านล่างนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูเมนูคำสั่งเพิ่มเติมเพื่อให้รู้จักวิธีการใช้มากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มทำขั้นตอนแรก creator academy dot youtube dot com เป็นคลิปสอนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันจะสร้างกรอบครอบคลิปนี้ค่ะ โดยถ้าเราคลิกที่เฟรมด้านล่างที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะคะ มันจะเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ เราสามารถทำเครื่องมือคำสั่งต่างๆด้านล่างได้ โดยวิธีการตัวแรกเช็คไซส์ค่ะ เลือกคลิปของเราเป็นไซส์ YouTube นะคะ กดเลือกที่ YouTube อันนี้เป็นการถ่ายหน้าจอมือถือปกติ มันเป็นไซส์ YouTube อยู่แล้ว อันนี้เป็นการเช็คไซส์ให้ทุกท่านนะคะ แล้วกดนำไปใช้ค่ะ คลิปของเราก็จะออกมาเป็นไซส์ YouTube ปกติ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกเอาสีขาวด้านล่างออกที่เป็นกรอบในคลิปนะคะ คลิกที่ภาพคลิปด้านบนค่ะ แล้วกดคำว่าสติกเกอร์ค่ะ จะพาทำกรอบที่จะใช้จริงนะคะ กดเลือกคำว่าเฟรมค่ะ เฟรมก็คือกรอบนั่นเองนะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกนะคะ เราจะเห็น ตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างล่าสุด สติกเกอร์ล่าสุดขึ้นมาในหน้าแรก เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าเราจะใช้อะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราลองทำเป็น background สีเหลืองบ้างนะคะ เพราะว่าวันเคยพาทำสีมืดๆดำๆไปแล้วค่ะ กดที่สีเหลืองนะคะ สวยดีค่ะ สวยสวยสดใส เวลาเราเลือกสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์มันจะมีสองแบบ คืออันนี้นะคะ เป็นแบบโปร่งใส บางทีมันก็จะเป็นแบบสีทึบนะคะ อันนี้เป็นแบบโปร่งใสก็ดีเลยค่ะ สวยนะคะ ลองกดลากยาวดูนะคะ ว่าสีจะเพี้ยนไหม มันดูเพี้ยนนะคะ วิธีการก็คือเวลาเราขยาย ถ้าเราดึงขอบด้านข้างแบบนี้ ไซส์มันอาจจะเพี้ยน ให้เราวางนิ้วกลางและนิ้วชี้ที่กลางสติกเกอร์ แล้วกางนิ้วขึ้นค่ะ มันจะเป็นการขยายในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วให้เรากด สัญลักษณ์ยางลบด้านบนนะคะ แล้วกดลบค่ะ เวลาเรากดลบทันที มันจะเป็นการลบที่ลบแบบคมๆนะคะ นั่นคือลบสะอาดเลยนะคะ จะลบเฉพาะพื้นที่ตรงกลางของลำตัวค่ะ แล้วเหลือพื้นที่ขอบลำตัวของเราไว้นะคะ เพื่อที่เราจะไปลบเป็นเงาๆค่ะ เพื่อให้มันดูมีมิตินั่นเองนะคะ ดูนะคะ เราลบเอาพื้นที่แบบลบไม่เกลี้ยงจนถึงขอบสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดสัญลักษณ์ยางยางลบด้านล่างค่ะ แล้วปรับความทึบของเส้นยางลบลงมาสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีตัวเลขอยู่ด้านท้ายนะคะ แล้วปรับขนาดยางลบให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาลบอีกครั้ง ตอนนี้ยางลบเรามันจะเป็นแบบเงาๆนะคะ คือเป็นการลบให้ background กับรูปของเรากลืนกันนั่นเองค่ะ เนี่ยนะคะ มันจะไม่เห็นเส้นที่ลบคมๆเมื่อกี้ มันจะกลายเป็นเงาๆแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของฉากนะคะ นี่คือวิธีการสร้างฉาก background นะคะ เดี๋ยวทำ เปิดวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้มันจะไม่เหมือนกับว่าเราลอยขึ้นมาจากฉาก เหมือนกับว่ามันเป็นฉากที่อยู่ในบ้านของเรา หรือว่าเป็นฉากที่เกิดขึ้นมากับคลิปเราเองนะคะ นี่ค่ะ ลบด้านข้างเป็นเงาๆ แล้วเดี๋ยวเราลองเล่นคลิปดูนะคะ กดนำไปใช้หลังจากที่ลบยางลบเสร็จค่ะ กดเปิดเสียงดูนะคะ
การทำ YouTube หรือแนวทางการทำ YouTube แบบการตลาดค่ะ นำการตลาดมาประยุกต์ใช้แล้วมันได้ผล ช่องของ
นี่นะคะ คลิปตัวเราก็จะเหมือนกับเคลื่อนไหวแบบเป็นการเป็นการลบเนียนๆนั่นเองนะคะ ถึงมันจะไม่ค่อยเนียนก็ตามนะคะ แต่ถ้าใครที่อยู่เมืองไทยแล้วอยากทำฉากแบบนี้ ให้เราใช้ผ้าไปซื้อตามร้านขายผ้า แล้วเลือกผ้าที่เป็น Green Screen นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ผ้า Green Screen จะมีลักษณะเป็นสีแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เอามากางข้างหลังฉากของเราค่ะ แล้วเวลาเราอยากได้ฉากสีอะไร แล้วดึงฉากสีเขียวนี้ออกใน KineMaster นะคะ ด้วยความที่วันอยู่ที่สวีเดน แล้วมันหาผ้าสีเขียวไม่ได้จริงๆค่ะ สำหรับคนที่หาผ้าสีเขียวได้นะคะ ลอง ลองดูค่ะ วิธีการเช่นเดียวกับการทำ Green Screen แต่บังเอิญว่าเรามีผ้าสีเขียว เราก็เอามากางข้างหลังผนังบ้านเราเลยนะคะ แต่ในกรณีที่เราหาวัตถุไม่ได้ เราก็ใช้วิธีนี้ค่ะ สร้างฉากโดยใช้โปรแกรม PicsArt ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่สติกเกอร์ตัวต่อไปค่ะ เรากดไปตรงคำว่าสติกเกอร์นะคะ วันเห็นรูปดาวอันนี้ค่ะ กดเข้าไปนะคะ ถ้าอยากค้นหา ถ้าใครหาไม่เจอกดค้นหาคำว่า star มันจะขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วกดพลิกหมุนค่ะ หมุนรูปดาวให้มันเป็นมุมนี้ แล้วจัดวางนะคะ ตอนนี้คือจะมีความแบบหรูหราในปกของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วันกดเลือกมาตัวหนึ่งแล้วนะคะ กดที่ดาวอันนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ขยายให้มันใหญ่มีไซส์เท่าๆกันนะคะ จัดวางในตำแหน่งใกล้ๆกันนี่ค่ะ เป็นฉากของคลิปการสอนสำหรับวันนี้นะคะ เป็นการสอนออนไลน์ เรื่องของการเปิดสร้างรายได้สำหรับช่องที่กำลังเก็บเหรียญ เพราะฉะนั้นวันจะเติมหัวข้อนะคะ คลิปนี้จะถูกออกอากาศในวันอาทิตย์ ใครอยากไปดูย้อนหลังคลิปนี้ไปดูคลิปสอนออนไลน์แท็กยี่สิบเจ็ดนะคะ เสร็จแล้ววันกดเพิ่มข้อความค่ะ กดเครื่องหมายถูกในกรอบสีดำนะคะ กดที่ตัวหนังสือหนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวเราไปหาฉากมาใส่นะคะ ไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วกดสติกเกอร์ค่ะ อยากได้กรอบที่อยู่ด้านหลังข้อความนะคะ นี่ค่ะ เราอยากได้คำว่าอะไรให้เรากดค้นหาได้เลยนะคะ เพื่อให้มันไปเร็ววันขอกดเลือกอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วกด layer แผ่นกระดาษด้านบน แล้วกดเลื่อนลงนะคะ สำหรับคนที่ใช้โปรแกรม PicsArt ในการทำหน้าปกอยู่แล้ว ก็คือทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ เหมือนกับการทำหน้าปก PicsArt เลยค่ะ ทำสอนออนไลน์นะคะ จะเติมข้อความขอทำกรอบสีแดงเพิ่มกดแล้วก็เลือกทำสำเนานะคะ จะมีขอบสีแดงเพิ่มแบบนี้ ลดขนาดให้เล็กลงเป็นเหมือนกับมันลดหลั่นกันนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัว ที ค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกขวามือนะคะ กดที่ตัวหนังสืออีกหนึ่งครั้ง ย่อขนาดลงแล้วก็เอามาไว้ในกรอบนะคะ นี่นะคะ คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะ อาจจะบังลำตัวนิดนึง เดี๋ยวลองปรับให้เล็กลงดูนะคะ ว่ามันจะสวยไหม น่าจะโอเคนะคะ ปรับไซส์ให้เล็กลงค่ะ เราจัดวางเหมือนเราทำหน้าปกเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นการสร้างฉากนะคะ โดยเฉพาะคลิปที่พูดแบบนี้แบบที่เรานั่งอยู่นิ่งๆนะคะ จะเหมาะกับการใช้การสร้างฉากค่ะ แต่ในกรณีที่มันเคลื่อนไหว ก็จะทำฉากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะพาไปทำ แต่วันนี้ทำฉากนั่งพูดก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็สามารถใส่โลโก้ของเราได้นะคะ กดไปที่เพิ่มภาพถ่ายค่ะ แล้วเลือกโลโก้ช่องของเราที่เราตัดเป็นวงกลมไว้อยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มากดวางในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ วันเอามาวางตรงนี้ดีกว่านะคะ โลโก้ PicsArt เราไม่สามารถเอาออกได้นะคะ เพราะว่าเราใช้โปรแกรมฟรีนั่นเองค่ะ กดเครื่องหมายบวกซ้ายมือด้านล่าง แล้วกดเพิ่มสติกเกอร์ วันจะไปเอาสัญลักษณ์ปุ่มกดกระดิ่งนะคะ ส่วนใครที่ไม่เคยใช้มันจะหาไม่เจอให้เราพิมพ์คำว่า Subscribe ตรงช่องค้นหาตรงสติกเกอร์นะคะ ส่วนของวันคือวันใช้อยู่แล้วมันจะขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นฉากที่เอาไว้พูดในเรื่องของการสอนของช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นี่นี่คือวิธีการสร้างฉาก เสร็จแล้วให้เรากดนำไปใช้ค่ะ อยากได้ที่ครอบคลิปหรือฉากหลังของคลิป สีอะไรแบบไหน เราสามารถออกแบบเองได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ การตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม PicsArt สนุกมากๆ มีอะไรให้เล่นหลายๆอย่างเลยค่ะ แล้วจะพยายามเอาเทคนิคมาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกนะคะ เราก็จะได้ฉากสีเหลืองพร้อมกับข้อความและโลโก้พร้อมกับปุ่มกด Subscribe ขึ้นมาหน้าคลิปของเราแบบนี้ค่ะ คลิปที่เราถ่ายในสถานการณ์ปกติ ฝาผนังบ้านเราปกติ เราเปลี่ยนฉากให้เป็นสีเหลืองจ้า มันจะทำให้คลิปดูสวยงามและสามารถปกปิดพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้ผู้ชมเห็น ทำให้คลิปดูมีเป็นมืออาชีพเป็น professional ขึ้น หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จะออกอากาศทุกวัน เวลาประมาณ หกโมงเย็นตามเวลาในประเทศไทยค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันได้เห็นเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ